ยามเช้าแบบนี้หลาย ๆ คนคงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการจิบกาแฟนะคะ เช้านี้ผู้ผลิตสื่อภาคพลเมืองทีมปันภาพ จะพาเราไปติดตามเรื่องราวของแหล่งปลูกกาแฟในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
ปัจจุบันผู้ประกอบการร้านกาแฟนิยมลงไปซื้อเมล็ดกาแฟถึงแหล่งผลิต เพราะสามารถคัดสรรเมล็ดมาผสมและคั่วให้ได้ตามความต้องการของผู้บริโภค จะเน้นให้เข้ม อ่อนหรือเปรี้ยว ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะที่เหมาะสมสำหรับกาแฟอาราบิก้านะครับเป็นกาแฟที่มีลักษณะคุณสมบัติพิเศษก็คือมีรสชาติมีความ กลมกล่อมนะฮะที่เรียกว่าเป็นไม่ว่าจะเป็น flavor ก็ดีไม่ว่าจะเป็น รสชาติในการชงดื่มก็ดีเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่ทำให้กาแฟอาราบิก้าเป็นที่นิยมนะฮะ
กาแฟไม่ใช่พืชประจำถิ่นของไทยนะคะ จริงๆ แล้วเริ่มมีการปลูกกาแฟเมื่อประมาณปี 2512 นี่เองค่ะ โดยนำเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาการปลูกฝิ่นในสมัยนั้น
ยุคแรกกาแฟอาราบิก้าเนี่ยนะฮะ ได้ถูกนำเข้ามาเพื่อ ทำการ ปลูกทดแทนพืชเสพติด และที่สำคัญที่สุดในช่วงนั้นเนี่ยงานวิจัยก็ประกอบด้วยพืชหลากหลายชนิด เช่นเดียวกันไม่ใช่กาแฟอย่างเดียว แต่กาแฟเป็นพืชที่เป็นที่ทราบกันดี ว่า เราสามารถจะปลูก เก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บรักษาไว้บนดอยได้นาน เพื่อรอตลาด
ด้วยเหตุผลที่กาแฟสามารถเก็บผลผลิตได้นาน และพื้นที่ปลูกฝิ่นเดิมมีระดับความสูงเหมาะสมกับการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า คืออยู่เหนือระดับน้ำทะเล 700 เมตรขึ้นไป ทำให้พื้นที่ปลูกกาแฟกระจายตัวอยู่ทั่วทั้ง 8 จังหวัดทางภาคเหนือค่ะ
นี่แหละครับที่ปลูกฝิ่นนะครับเมื่อก่อน 30-40 ปี เป็นแหล่งใหญ่เลยครับปลูกกันโล่งไม่ได้ฝิ่นนะต้องปลูกกลางแจ้งครับ ถ้าปลูกฝิ่นตอนนี้ก็ถ้าเมื่อย้อนไปเมื่อ 30-40 ปีตอนนี้ ก็กำลังเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ เดือนนี้นะ ยังไม่หมดฤดู เลยกาแฟมาทดแทนฝิ่นครับเนี่ย ลักษณะพื้นที่ก็ดีขึ้นเพราะว่ามีต้นไม้อะไรเพิ่มขึ้นนะครับ
10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีต้นไม้เลยนะเนี่ยเป็นล้นเลยนะ
ต้องมีต้นไม้นะครับปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอย่างเดียวครับฝิ่นอย่างเดียว
เนี่ย ปลูกข้าวโพดปลูกอะไรปลูกฝิ่นนี่ต้องถังให้ต้องล้มให้หมดไงแต่เดี๋ยวนี้ ปลูกต้นไม้ดูสิเขียวหมดเลยเดี๋ยวนี้เกือบทุกที่
ขณะนี้นะในพื้นที่ที่เราปลูกในภาคเหนือเนี่ยนะ มีปริมาณผลผลิตอยู่ประมาณ 8,500 ตันถึงประมาณน่าจะถึงประมาณ 9,000 ตันเนี่ยนะฮะจากที่มีตัวเลขที่เกิดจากการ พิสูจน์จากพื้นที่กับพิสูจน์กับตลาดเนี่ยนะฮะจำนวนที่เราตรวจสอบได้
นี่แหละครับที่ปลูกฝิ่นนะครับเมื่อก่อน 30-40 ปี เป็นแหล่งใหญ่เลยครับปลูกกันโล่งไม่ได้ฝิ่นนะต้องปลูกกลางแจ้งครับ ถ้าปลูกฝิ่นตอนนี้ก็ถ้าเมื่อย้อนไปเมื่อ 30-40 ปีตอนนี้ ก็กำลังเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ เดือนนี้นะ ยังไม่หมดฤดู เลยกาแฟมาทดแทนฝิ่นครับเนี่ย ลักษณะพื้นที่ก็ดีขึ้นเพราะว่ามีต้นไม้อะไรเพิ่มขึ้นนะครับต้องมีต้นไม้นะครับปลูกข้าวปลูกข้าวโพดอย่างเดียวครับฝิ่นอย่างเดียว
10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีต้นไม้เลยนะเนี่ยเป็นล้นเลยนะเนี่ยปลูกข้าวโพดปลูกอะไรปลูกฝิ่นนี่ต้องถังให้ต้องล้มให้หมดไงแต่เดี๋ยวนี้ ปลูกต้นไม้ดูสิเขียวหมดเลยเดี๋ยวนี้เกือบทุกที่
ขณะนี้นะในพื้นที่ที่เราปลูกในภาคเหนือเนี่ยนะ มีปริมาณผลผลิตอยู่ประมาณ 8,500 ตันถึงประมาณน่าจะถึงประมาณ 9,000 ตันเนี่ยนะฮะจากที่มีตัวเลขที่เกิดจากการ พิสูจน์จากพื้นที่กับพิสูจน์กับตลาดเนี่ยนะฮะจำนวนที่เราตรวจสอบได้
ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่เราจะส่งเมืองนอกที่ Lana USA มี Starbucks มี Coffee Works มีบอนกาแฟ เรามีหลายที่เรามาเตรียมที่นี่ แล้วก็คัดเกรดขนาดแล้วก็ส่งไปตลาด
ผลผลิตของไทยเริ่มได้รับความนิยมในตลาดสากลมากขึ้น แต่กำลังการผลิตในตอนนี้ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
ปัจจุบันผู้บริโภคกาแฟมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ค้าและผู้ปลูกจึงต้องมีการนำเสนอจุดเด่นของผลผลิตกาแฟที่แตกต่างกันออกไป คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวของธุรกิจกาแฟเมืองเหนือได้ต่อในรายการ The North องศาเหนือ เช้าวันนี้ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งไปจนถึง 8 โมงค่ะ ส่วนท่านใดต้องการสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวกับนักข่าวพลเมือง แบ่งปันมาได้ผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ